สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มามื้อนี้ยายติ๋วก็นวดเส้นข้าวเปียกอีกจ้า อืมข้าวเปียกลาวานะคะ เส้นข้าวเปียกโบราณจ้ะยายเฮ็ดน้ำข้นเด้อค่ะเด้อ เต็มนี่เลยค่ะ <laughs> ยายอยากซดน้ำจ้ะก่อนอื่นก็ขอขนมสองเม็ดนะคะ ลดความสวยค่ะ สวยเกินนะคะ สวยเกินหน้าเกินตาสามร้อยเลยค่ะ อืม แต่เดี๋ยวนี้ลดลงมาเหลือสองร้อยห้าสิบแล้วค่ะ อืม <laughs> จ้ะ ข้าวเปียกข้าวเปียกนะคะ มา นี่เห็นบ่เส้นยายติ๋วนวดเอง ลูกสาวว่าแม่เฮ็ดเส้นน้อยๆเนี่ยคือจังเฮาเฮ็ดขายหั่นว่าซั่นคือว่าเฮาต้มขายหั่น อืมใส่เลือดนำลูกชิ้นนำจ้ะ มื้อนี้ หอม พริกไทยโขลกเองด้วยนะคะ พริกไทยอยู่ร้านขายเบิดยายติ๋วโขลกสองโคกโคกหินยายหวาน ได้การเลยละเอียดยิบ สองโคกเต็มขวดเลยจ้ะ เอาพริกไทยเม็ดโขลกเองเลยนะคะ เนี่ย ใส่ฮอดหมูกรอบนำเด้อค่ะ <laughs> ต้มออกมาแล้วเอาหมูกรอบใส่จ้ะเฮ็ดแข็งๆจังซี่เลยจ้ะอืม มานะคะ กินด้วยกันจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ อืม ไปดูวิธีทำ ยายติ๋วก็เฮ็ดไว้ให้เบิ่งอยู่อันซอยแล้วจ้ะวิบแวบสามนาทีนี่ล่ะวังซอยแล้ววังเว้นนี่คู่กันนี่ล่ะ จะเอาลงคู่กันนี่ล่ะจ้ะอืม มาค่ะมา อืม แซ่บๆจ้ะแซ่บๆมีเลือด จ้ะ น้องพาว พาวจ๋า เอาน้ำกรวดน้ำปลาให้ยายหน่อยลูก เก็บจางนิดนึง ตบท้ายด้วยหนึ่งเผือกนะจ้ะ หนึ่งเผือกแม่หวานนะคะ จ้ะมา น้ำปลาใส่นิดนึง ผักหอมกับผักหอมปลูกเอาด้วยจ้ะ มาหั่นใส่โอ้ยหอมหลายผักหอมดีเฮา หอมหินหินเลยจ้ะ ลูกสาวแต่งให้แม่อันนั้นซื้อกะละมังมาให้แม่ใส่ก๋วยเตี๋ยวกินซ้อนมันละจมลงไปในกะละมังอืมเขาจัดซ้อนก้านยาวให้จ้ะ ช้อนใหญ่ๆก้านยาวๆให้ แม่ ตอนนี้กำลังหัดกินจ้ะยังบ่ลึงปานใด <laughs> อืม แซ่บ แซ่บมากแซ่บมาก ยายขอหอมใส่อีกจ้ะ อืมใส่เบิดเลย หอมสวนเฮา เต็มอยู่ เดี๋ยวออกดอกอืม ข้าวเปียกโบราณนะคะ ทำเส้นเล็กจ้ะ เส้นเล็กแล้วก็เส้นสั้นก็จังเฮาต้มขายจ้ะก็บ่สั้นปานใด ก็พอตักกินได้จังซี่จ้ะ อืม มาเด้อค่ะเด้อ บ่เคยเห็นหมูแพงหลาย กระดูกไอ้สามเหลี่ยม โลร้อยหกสิบจ้าแต่กิโลละหกสิบบาท เอาเอาเนื้อมันดีกว่าเนื้อสองร้อยเจ็ดสิบเอามาสับสับสับใส่ ใส่สามชั้นลงไปน้ำหน่อยหนึ่ง มาผัดอบ แซ่บคือกันจ้ะ ก็เอาลูกชิ้นเนื้อเอาเลือดเอาหยังมาใส่ แซ่บอืม เนื้อแท้ เลือดไก่ เลือดไก่ก็ขึ้น แต่ก้อนก้อนละเจ็ดบาทสามก้อนยี่สิบ มือนี่ก้อนละสิบบาทจ้ะ ตายตายตายอันนี้ก็แพงเบิดจ้ะ มาเด้อค่ะเด้อกินน้ำกันเด้อค่ะเด้อแซ่บแซ่บจ้ะแต่หักฮ้อนต้มใหม่ๆ อืม นี่จ้ะ เส้นน้อยๆสิจ้ะ เผ็ดพริกล่าว่าจ้ะ อู้แดงเลย แซ่บๆจ้ะ นะคะ บ่มีกระดูกแห้งจ้ะ <laughs> ยายติ๋วก็จะกินให้มันจักห้าหกเจ็ดนาที ยายติ๋วก็จะขอจบคลิปแล้วก็กินต่อนะคะมันจะยาวจ้ะ อืม เจ็ดนาทีอะ เผือกนครปฐมจ้ะ ได้แบ่งออกมาหน่อยนึง เดี๋ยวเฮ็ดไปวัดจ้ะแม่หวานเพิ่นฝากมาให้ จ้ะ ยายติ๋วก็ขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เขามากินข้าวเปียกน้ำยายติ๋วด้วยจ้ะเด้อ ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่จน พ้นภัยวิกฤตไปด้วยกันจ้าบ๊ายบายเลิฟๆนะคะ